สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับพามาชมที่ดินแปลงย่อมๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ165 ตารางวาอยู่ใกล้ๆกับตลาดพนัสนิคมเลยนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับเข้าลงไปประมาณสัก10 เมตรนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้เป็นถนนซอยนะครับคอนกรีตเพิ่งทำเสร็จเลยเข้าจากถนนหลักนะครับถนนฉะเชิงเทราพนัสนิคมเข้ามาเพียง600 เมตรนะครับยังเห็นแนวเสาไฟแรงสูง ขอบทางอยู่นะเข้ามาประมาณสัก600 เมตรนะครับออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็ถึงแยกพานทองนะครับประมาณสัก 5-6 กิโลไปตัวเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยประมาณสัก20 โลนะครับถ้าออกปากซอยไปเลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองพนัสนิคมนะครับประมาณสัก6 กิโลนี่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ165 ตารางวานะครับถมแล้วทั้งแปลงเป็นโครงการจัดสรรเก่านะครับเพื่อนบ้านมีแล้วนะครับด้านหลังนู้น1แปลงนะครับเลยไปตรงนี้1หลังแล้วก็ ถัดไปตรงนู้นเป็นชุมชนแล้วนะครับเป็นชุมชนแล้วก็สวยๆเลยนะครับลงไปจากถนนคอนกรีตประมาณ10 เมตรนะครับจุดเริ่มต้นแนวเขต โคนต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะครับหน้ากว้างติดถนนซอยอันนี้เป็นถนนซอยของถนนของโครงการนะครับกว้าง6 เมตร ติดถนนซอยด้านหน้าเนี่ยประมาณสัก16 เมตรนะครับเริ่มจากนี่โซนโคนเสาไฟต้นนี้เลยมีเสาพี่เลี้ยงอยู่นะครับกว้างไป16 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปด้านท้ายแปลงเนี่ยประมาณ40 เมตรนะครับ นี่ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับนี่สุดแนวเขต เสาปูนต้นนี้เลยนี่16 เมตรนะครับ